Rattana JanssonSweden family จ้า แล้วก็นั่งก็เดินพุ่มมานอดจ้า ก็ส่งลูกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็เดินเล่นจ้า วันนี้ซูนวันนี้แดดออก แดดออกเพราะว่าอุ่นๆจ้า ชมวิวบรรยากาศ เพื่อนบ้าน ชมวิวบรรยากาศจ้ะ ขอบทาง เสียงคนงัวจ้ะงัว เบอ เบออยู่จ้ะ เออ บรรยากาศจ้ะ อืม บรรยากาศบรรยากาศ มองนี่คือ มองสมมติว่าซอยมันน้อยมองนี่ เอ็ม นี่ ป้าย เอ็ม นี่คือว่าจอดรถอะจอดรถให้ คันอื่น ขับผ่านก่อนจ้ะเฮาค่อยขับจ้ะเพราะว่ามันซอยมันหน่อยเลยจ้ะ เนี่ยซอยมันหน่อย เอ็ม ถ้ามีอัน หมายป้ายบอกว่าตัว เอ็ม เฮาก็จอดจ้ะ จอดให้รถคัน อื่นผ่านก่อนเฮาค่อยเข้าซอยจ้ะเพราะว่ามันซอยมันน้อยจ้ะนี่ รถคันใหญ่บางคันกับคันใหญ่เฮาก็ ต้องจอด ถ้าบ่มี เอ็ม เฮาก็เสียเหลียว มาขอบทางนี่จ้ะ อย่าไปมองพุ่นเด้อมันสิตกคลอง ก็อยู่อยู่บ้านนี่จ้ะ มองขอบทางต่างนั้น ถ้าเฮาก็สิจอด ให้เพื่อน รถ เพื่อนเพิ่นขับก่อนเฮาก็ ค่อยขับจ้ะมึงรัตนาหยางก็จ้ะ <coughs> มึงเงา เงารัตนาหยาง วันนี้สวยงามจ้ะ ก็ย่างเล่น ย่างเล่นไป ย่างเล่น ลูกขึ้นรถโรงเรียนแล้วก็ย่างเล่นละจ้ะออกกำลังกายยามมื้อเช้า สดชื่นจ้ะ ออกซิเจนสดชื่นอยู่น้ำต้นไม้ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เขียวเขียวชะอุ่มสะอุ่มสไหวจ้า บ่ได้อยู่ บ่บ่ไกลจ้ะในเมืองมากหรอกจ้ะ อยู่นอกเมือง จักหน่อยจ้ะ บ่ไกลจ้ะ รถเขาจะไปทำไปทำงานจ้ะมองต้นหมากแอปเปิลนะจ้ะนี่ ต้นแอปเปิลนะจ้ะนี่สวยๆงามจ้า แล้วก็มีอย่างนี้นะ <laughs> ต้นแอปเปิลสวยงามจ้ะ อันนี้มันสิไปออกเปรี้ยวๆด้วยจ้ะสมมาไปกินกับ แจ่วก็ได้หมดละมันร่วง เหมือนมันโลนจ้ะมันโลน นี่มันสิเป็นหมากจำสีจ้ะนี่ มันสิออกเปรี้ยวๆจ้ะนี่สมๆจ้ะ เอาไปกินกับแจ่วกับแสบได้จ้ะผลมันร่วง มันโลน อืม นี่ต้นไม้อันผู้ใดอยากกินเก็บได้นะจ้า นี่ เกิดเองธรรมชาติจ้ะ ผุนมันร่วง ผุน ผุน เก็บไปกินแจ่วก็ได้จ้ะนี่มาเอาไปเก็บไปกินโลด จะบ่ห่วงเลย มันลวน พวกสัตว์อิหยังก็มากินจ้ะ พวกกระต่ายพวก กวางพวกหยังมากินแล้วแต่สัตว์อิหยังอยู่ในป่า ก็มาเอาไปกิน <laughs> หมากใหม่ที่มันกินได้จ้ะหมากแอปเปิล จ้า เขาจะเอาไปทำงานจ้ะ รถก็ขับไปวุ่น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  <laughs> เออขับไปวุ่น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 อันนี้ก็ ต้น ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์จ้ะต้นไม้ธรรมศาสตร์ อันนี้จะเป็นคลองน้ำมานี่ก็สิเป็นคลองน้ำ เนี่ยเป็น คลองน้ำจ้ะนี่คลองน้ำจะเป็นน้ำไปจังสิ คลองน้อยๆแบก น้ำ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้ะย่างชมวิวไป จังซี่ละจ้ะ ย่างชมวิวไป ชมบรรยากาศไป เนี่ยแอปเปิลคือกันจ้ะนี่นี่ นี่แอปเปิลคือกันนี่ นี่หน่วยมันอันนี้เลยนี่ นี่จ้ะแอปเปิลคือกันจ้ะ นี่นี่แอปเปิลจ้ะ อยากกินเฮาก็เก็บเอาโลด นี่ เฮาก็เก็บเอา อยากกินจักหน่วยก็เก็บเอานี่ มายามไหนก็เก็บกิน นี่บักแอปเปิลเหลือซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ก็เก็บเอาสองหน่วยกิน มันสิออกสมๆฝาดฝาดจ้ะ มันบอกคือจังแอปเปิลนั่นที่อยู่บ้านละตามสิออกเปรี้ยวๆเอาไปตำ เอาไปตำกินกับส้ม กินส้ม เออ แซ่บจ้ะ อันนี้มันสิออกฝาดฝาด ส้มฝาดฝาดจ้ะ อืม เนี่ยใบไม้บางบางต้นก็สีเหลืองแล้วจ้ะ เนี่ยใบไม้บางต้นมันก็สีเหลืองแล้ว เพราะว่ามันสีเย็น มันเย็นมันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อจ้ะ แดด อืมเสียง เขียนงัวจ้ะเสียงงัว โอ้ข้างนอก เขาเจ้าเอาเพิ่นมาล่ามไว้ข้างนอก เขาเจ้าก็มายกเอา เอาไม้ไปแล้วจ้ะ เขาเจ้าก็สิท่อน นี่เขาเจ้าตัดท่อนท่อนแล้วก็สิเลี้ยงไว้ ก็สิเอาไปทำไม้ฟืนนะจ้ะไม้ฟืนเขาเสียมาทำออยไฟทำบ้านอุ่นนะจ้ะ รัตนา สามีรัตนาโทรสั่งแล้วจ้ะวันที่สามสิบประมาณกับสี่กระสอบสี่ สอบ ถุงใหญ่ๆจ้ะ ไม่ วันที่สามสิบเขาเจ้าให้ เขียนต้องจองเวลานะจ้ะต้องจองวันพร้อม บ่แม่นว่าเขาสิไปซื้อ เลยนะจ้ะตัวนี้ต้องจอง ปูนแดดออกแม่บ้าน คูณ เสียง อยู่ในป่าใกล้ๆป่า หาเก็บเห็ด เนี่ยมันจะเป็นตัวเอ็มนะจ๊ะนี่ ตัวเอ็ม ซอยหน่อย แปลว่าซอยเล็ก เอ็มเขาก็จอด มีป้ายตัวเอ็มเขาจอดเลยจ้ะ เพราะว่าซอยขึ้นเข้าไปนี่มันซอยหน่อย เขาก็จอดมองนี่ ว่าเอ็ม เขาก็จอด จอดรถ ให้รถคันอื่นผ่านก่อนจ้า รถทาง สายผ่านก่อนทางขวาก็จอด ไปฮอดบ้านแล้วแต่หน้าละจ้ะ ย่างเหรียญส้มบรรยากาศดอกไม้ ส้มดอกไม้ขอบทางนำ อยู่กับลูกๆมีความสุขตัว ลูกๆก็อยู่ เจ็ดคนมีลูกเจ็ดคน เนี่ย บ้านหลังน้อยๆเราอยู่ด้วยกัน พ่อแม่ลูกๆครอบครัวหย่อนสอน ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตามรัตนาลูกสาวเยดิตนี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย